สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต ตอนนี้ต่อเนื่องจากครั้งก่อนนะครับที่ได้พูดคุยกับอาจารย์บุญส่งชเลธรอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์วิทยาลัยบริหารรัฐกิจและรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต เราคุยกันมาแล้วกับเรื่องประชานิยมทำให้เห็นชัดนะฮะ และจำเป็นและต้องต่อเนื่องรองรับใหม่กับเรื่องรัฐสวัสดิการ อาจารย์บุญส่งพูดไว้ว่าคำว่ารัฐสวัสดิการอาจจะทำให้เข้าใจไม่ตรงกับที่เขาทำกันในยุโรปเราอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อนี้กันบ้าง สวัสดีอีกครั้งครับอาจารย์บุญส่งครับ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนเป็นอะไรดีอาจารย์รัฐสวัสดิการนี่
คือผมกลัวคำว่ารัฐเนี่ยฮะ
ฮ่าฮ่า
เพราะว่าพอพูดว่ารัฐสวัสดิการเนี่ย คนจะตีความว่ารัฐเป็นเจ้าภาพ
ครับ
ทั้งหมด
ฮ่าฮ่า
นะซึ่งมันใช้เงินมหาศาล
ครับ
คนก็จะตกใจกันเรื่องนี้นะฮะ ผมว่าจริงๆน่าจะใช้คำว่าสวัสดิการประชาชน
ฮะ
ผมว่าพอมีสวัสดิการและมีประชาชนเนี่ย
อ่า
น่าจะทำให้นิ่มลง
หรือว่าสวัสดิการมวลมหาประชาชน
ก็ได้เหมือนกันนะ
<laughs> อาจารย์ครับ
ครับ
ยุโรปหรือว่าในตะวันตกเนี่ยก่อเกิดมานานไหม
มีมาจริงๆมีมาก่อนหน้าสงครามโลกครั้งที่สอง
ก่อนอีกแล้ว
แต่มาฮะแต่บูมมากเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
นะฮะที่รัฐสวัสดิการจะบูมมากทีเดียว คือคือช่วงนั้นเนี่ย มีเวลานิดนะฮะสักสองคือคือความความเชื่อนะฮะตามลัทธิมาร์กกับเลนินนี่นะฮะ
ครับผม ฮ่าฮะ
พรรคคอมมิวนิสต์ก็บอกว่า สังคมเนี่ยมันจะเปลี่ยนผ่านนะฮะมันจะเป็นสังคมทุนนิยมเนี่ยเปลี่ยนมาสู่สังคมสังคมนิยม
สังคมนิยม
นะฮะนี่สังคมนิยมเนี่ยมันจะเปลี่ยนผ่านมาสู่สังคมสังคมสังคมนิยมได้เนี่ยก็คือการประทะกันระหว่างนายทุนกับกรรมกร
ครับ
ใช่ไหมฮะและการประทะนี่ก็จะมีการเสนอกันรุนแรงว่ามีการใช้ความรุนแรงเข้ายึดอำนาจรัฐ
ฮ่าฮ่าฮ่าปฏิวัติ
นะฮะ ปฏิวัตินะโดยชนชั้นกรรมาชีพ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าตัวอย่างมันก็ปรากฏขึ้นทันทีก็คือการปฏิวัติของรัสเซียมันเห็น
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะถึงความรุนแรงต่อมาก็มีการปฏิวัติของชนชั้นชาวนาที่จีน
ครับ
นะที่เหมาเจ๋อตุงนำตอนนี้ปรากฏว่าไอ้ไอ้ตอนนั้นช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าในยุโรปเนี่ยก็มีการ พูดกันเรื่องนี้กลัวมากพวกนายทุนพวกนายทหารพวกรัฐบาลจะกลัวที่จะเปลี่ยนผ่านด้วยความรุนแรงสู่สังคมสังคมนิยม
ฮ่าฮ่า ครับ
ไอ้จุดนั้นเนี่ยก็รัฐสวัสดิการโผล่มาตรงกลางพอดีก่อนหน้าถึงจุดนั้น
อ๋อ ฮ่า
รัฐสวัสดิการเนี่ยมักจะมาพร้อมกับพรรคโซเชียลเดโมแครตคือพรรคสังคมประชาธิปไตย
ครับ
พรรคสังคมประชาธิปไตยในก่อนหน้านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของพรรคคอมมิวนิสต์ คือในยุโรปมีพรรคคอมมิวนิสต์มากแต่ที่พรรคคอมมิวนิสต์มันก็คนในนั้นหลากหลายก็จะมีคนส่วนหนึ่งแตกตัวออกมาเป็นพวกที่จะออกมากลางๆไม่รุนแรงแบบ
ฮ่า
สมาชิกพรรคคนอื่นๆมันก็จะกลายอาจจะพูดอย่างนั้นได้เหมือนกันนะฮะก็จะมาเป็นพรรคโซเชียลเดโมแครต
เป็นลัทธิแก้ไหม <laughs> ฮ่าฮะ
คือเป็นสังคมประชาธิปไตย
ครับ
พรรคสังคมประชาธิปไตยก็จะนำเอานโยบายรัฐสวัสดิการมาใช้ซึ่งพวกนี้มักจะหนึ่งไม่ ไม่ต้องการความรุนแรง
ฮ่าฮะ
นะสองเปลี่ยนผ่านโดยวิธีการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับแล้วพวกนี้จะโผล่ขึ้นมาตรงกลางขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าพอโผล่รัฐสวัสดิการขึ้นมาพวกนายทุนนี่ชอบใจ
ฮ่า
เพราะรัฐสวัสดิการเนี่ยโดยระบบของมันเนี่ยมันทำให้นายทุนอยู่ได้
ฮ่า ครับ
นายทุนมีความสุขในการเป็นนายทุน เหมือนปกติ
ไม่ไม่ถูกยึด
ไม่ถูกยึดฮะเพียงแต่ว่าอาจจะกำไร
ฮ่าฮะ ก็แบ่งกันมาบ้าง
น้อยลงสักนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ฮ่าฮะ
ขณะเดียวกันกรรมกรเนี่ยก็พอใจเพราะความอยู่ของกรรมกรเนี่ยจะดีขึ้นสูงขึ้น
ฮ่า ครับ
มีรายได้มีสวัสดิการที่ดีทุกอย่างเนี่ยมันมันดีหมดพอขึ้นมางี้แล้วเนี่ยเมื่อกรรมกรมีความอยู่ที่ดีก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปทำการปฏิวัติ
ฮ่า ฮ่า
โค่นล้มสังคมเก่าจะมาเพื่อไปสู่สังคมสังคมนิยม
ฮ่าฮะ ครับ
ไอ้นี่มันโผล่มาตรงกลางตรงนี้เองในช่วงนั้นนะครับและบูมมากหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
อ๋อ ฮะ
นะครับที่ที่มัน
รูปธรรมในต่างประเทศเริ่มจากอะไรบ้างนโยบายด้านไหนบ้าง
ก็เริ่มจากนี่ฮะความขัดแย้งระหว่างนายทุนกับกรรมกร
ฮะ
นะมีการประทะกันกรรมกรเนี่ยจะสไตรค์หรือต่อสู้เนี่ย
ครับ
คำถามแรกหรือหรือปัญหาแรกเขาคือเรื่องค่าแรง
ใช่
จะมาค่าแรงนี่เป็นพื้นฐานของปัญหากรรมกรเลย
ใช่ ใช่ ฮ่าฮ่าฮ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นมันมีการก่อสู้มีการปะทะกันเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับพอมีไอเดียนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเพราะถ้าถ้าคุณไม่หยุดการต่อสู้กันอย่างนี้แล้วเนี่ยแน่นอนมันต้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็ต้องแหลกไปข้างหนึ่ง
ฮะ ฮ่าฮ่า ครับ
ใช่ไหมฮะนายทุนก็กลัวกรรมกรก็ต่อสู้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นพอมีสิ่งเหล่านี้ขึ้นมารัฐสวัสดิการขึ้นมาตรงกลางเนี่ยนายทุนก็พอใจ
ฮะ
นะฮะกรรมกรก็พอใจเมื่อทั้งสองฝ่ายพอใจเนี่ยสังคมมันก็
ครับ
มันก็ยุติ การต่อสู้ระหว่างชนชั้นขึ้นมา ใช่ไหมฮะ
ค่าแรงในมุมของรัฐสวัสดิการหมายถึงยังไง
สูง ค่าแรงนี่สูงฮะ
ครับ
คือคือต้องคิดนี่ค่าแรงนี่เปรียบเทียบเมืองไทยนะฮะ
อ่ะสามร้อยบาท
สามร้อยบาทนี้ก็ยังไม่ใช่คำตอบนะฮะ
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
คือก็ต้องพูดอย่างนี้ ในสังคมไทยเนี่ยมีงานอยู่ร้อยงาน
ครับ
อาจารย์ลองนึกนะฮะ
ครับ
หนึ่งร้อยงานเนี่ย ในจำนวนนี้ห้าสิบงานเนี่ย ถ้าลูกหลานไปทำแล้วอดตาย
ฮ่า
แต่อีกห้าสิบงานเนี่ยทำแล้วมีชีวิตอยู่ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราสอนเด็กกันตลอดเวลาเนี่ยเราจะสอนให้เด็กหนีไอ้ห้าสิบงานนี้
อ่า
ห้าสิบงานนี้คืออะไร นะฮะงานประเภทกวาดถนนขายของเป็นแม่ค้าเร่ขับแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์เป็นชาวไร่ชาวนาเป็นอะไรเนี่ยนึกไหมฮะคือคนนี้ผมผมเป็นเป็นตัวอย่างตุ๊กตาหลวมๆนะครับว่า
ฮ่า ฮ่า ครับครับครับ ฮ่า
ในหนึ่งร้อยงานเนี่ย ทำเต็มที่แปดชั่วโมงหรือสิบชั่วโมงต่อวันถ้าคุณไปเลือกไอ้โดนเองห้าสิบงานที่ทำแล้วอดตายเนี่ย คนก็จะดิดโดดหนีถูกไหมฮะในขณะอันนี้เนี่ย
ฮ่า
อีกห้าสิบงานเนี่ยทำแล้วมันอยู่ได้มีความสุขมีเงินเหลือ
อาจจะเป็นพวกคอปกขาว
ถูกต้องนะฮะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็น
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
หมอเป็นนักการเมืองเป็นนักธุรกิจเป็นนักการค้าเป็นพ่อค้าค้าบดีถูกไหมฮะ
ครับ ฮะ
ไอ้อย่างนี้เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยในประเทศที่มีสังคมที่ใช้ระบบรัฐสวัสดิการเนี่ยต้องพูดว่างานทั้งร้อยงานเนี่ย
ครับ
คุณต้องทำงานทั้งร้อยงานเนี่ยไม่ว่าคุณจะจับงานไหนก็ตาม คนที่จับงานนั้นต้องอยู่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้นี่ทำแตกต่าง
ไม่ใช่ว่าทิ้งงานเพราะงานก็ต้องมีคนทำ
ไม่ใช่ฮะ เพราะว่าในสังคมเนี่ยประกอบด้วยคนทุกๆกลุ่ม
ฮ่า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 
คุณไม่มีคนเก็บขยะไม่ได้
ครับ
คุณไม่มีคนทำงานบริการคุณไม่มีคนเสิร์ฟอาหารคุณไม่มีพ่อครัวไม่ได้
ฮะ
เมื่อสังคมมันต้องประกอบด้วยงานทุกงานแล้วเนี่ย ทำอย่างไรที่ให้ทั้งร้อยงานเนี่ย คนที่เข้าไปจับงานนั้นอยู่ได้
ฮ่า
ไอ้ไอ้นี่นี่ที่สังเกตความแตกต่างไหมฮะเพราะฉะนั้นราชการเนี่ยจะต้องพูดถึงว่าคนที่ร้อยงานนี้อยู่ได้
ครับครับ ฮ่า
แล้วในในยุโรปในประเทศที่มีราชการดีๆนะฮะ การ เป็นคนกวาดถนน เป็นคนทำความสะอาดถูพื้น
ฮ่า
ตื่นเช้าไปถูพื้นเนี่ย มันขับรถเก๋งไปถูพื้น
ฮ่า
นะถูพื้นเสร็จกลับบ้านมีความสุข
อยู่ได้และต้องมีศักดิ์ศรีด้วย
อยู่ด้าน ยังมีศักดิ์ศรี
ฮ่าฮ่า
ในโรงพยาบาลนี่นะคนทำความสะอาดเนี่ยกับหมอเนี่ยใส่ชุดเหมือนกัน
ฮ่า
นะเป็นชุดของโรงพยาบาลชุดขาวมีเนี่ยใส่เหมือนกันเดินเนี่ยเราไม่รู้เลยเป็นหมอหรือพยาบาล
ไม่ถูกดูถูก
ไม่ไม่ครับผม
ฮ่า
แล้วเขาก็สามารถจะนั่งโต๊ะคุยกันได้อย่าง อย่างเต็มที่ด้วยความเท่ากันไอ้ของเรานี่จะแบ่งกลุ่มเป็นชนชั้นต่างๆใช่ไหมฮะเพราะฐานะของงานก็ดีงานมันบอกฐานะทางสังคมของคน
ฮ่าฮ่า ครับ ครับ
แล้วเงินเดือนหรือรายได้ค่าตอบแทนที่ต่อที่ได้รับมาจากงานเนี่ยมันก็บอกฐานะของคนว่าคุณอยู่
ฮ่าฮ่า
ในกลุ่มไหนชนชั้นอย่างไร
ครับ
แต่ในต่างประเทศไม่เป็นงั้นในระบบราชการจะต้องไม่เกิดสิ่งเหล่านี้
ก็คือนี่ก็จะเป็นการกลืนการทำลายชนชั้นในอีกรูปแบบหนึ่งด้วย
ให้ทุกคนอยู่ได้
ฮะ
คือราชการพูดอย่างนี้ฮะราชการเนี่ยมีมาเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยอยู่ดีกินดี
ครับ
นะฮะอันนี้เท่านั้นเอง
ฮ่า
พื้นฐานง่ายๆคือว่าให้คนในสังคมอยู่ดีกินดี ดูแลคนตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย
ฮะ
นั่นแต่เท่านั้น
อาจารย์ครับ
ครับ
รัฐก็ต้องปรับทุนก็ต้องปรับ ลงตัวกันได้ยังไงทั้งรัฐและทุนจะปรับมาสู่สิ่งนี้
คือหนึ่งเนี่ยนะครับ ไอ้ในโครงการในรัฐสวัสดิการเนี่ย มันจะใช้เงินมหาศาล
ครับ
ต้องคิดอันนี้นะครับแล้วเงินที่จะได้มานำใช้เนี่ยมันก็คือเงินมาจากภาษีอากรของประชาชนไม่ไม่ได้กู้นะฮะไม่ได้กู้กู้เนี่ยก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ไม่กู้เพื่อมาทำอย่างนี้อย่างเดียว
ฮ่า ฮ่าฮ่า ครับ ฮ่า ฮ่า
นะตอนนี้คนก็กลัวกันว่าถ้าเรานำรัฐสวัสดิการมาใช้เนี่ยอาจารย์จะใช้เงินมหาศาลจะต้องเก็บภาษีแพง
ฮ่า ฮ่า
ในยุโรปในในในประเทศที่ใช้รัฐสวัสดิการภาษีมันแพง
ฮ่า
ภาษีแพง มาถึงคำถามว่าแล้วคนไทยพร้อมจะจ่ายราคาจ่ายภาษีแพงๆเพื่อจะได้รับรัฐสวัสดิการนั้นหรือไม่
ฮะ
อันนี้คำถามใหญ่นะฮะ
ครับ
ตอนนี้ผมผมผมคิดอย่างนี้นี่ผมลองเสนอนะฮะความเห็นผม
ครับ
คือคนเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยหนีภาษี
ฮ่าฮ่า
คิดจะหนีภาษี
ฮ่า
อย่าไปกล่าวหาว่าคนรวยเท่านั้นที่หนีภาษีนะฮะคนจนก็คิดหนีภาษีจริงไหม
จริง
ผมคิดอย่างนี้คนคนหนีภาษีเพราะอะไรในเมืองไทยที่คนหนีภาษีเนี่ยเพราะถามเลยนะถามคนไทยทุกคนในวันนี้แหละอาจารย์ทำโพลถามได้
ฮะ
มีใครเชื่อบ้างว่าเงินภาษีร้อยบาทที่คุณจ่ายไปนะ่ะ รัฐได้นำทั้งร้อยบาทมาทำประโยชน์ให้กับประชาชนหรือมาใช้พัฒนาประเทศครบทั้งร้อยบาทมี
ตรงไปตรงมาก็คือคอร์รัปชัน
มีสักคนไหมที่ตอบว่า เชื่อ
ฮ่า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 
มันไม่มีใครเชื่อ
ฮ่า
เมื่อไม่มีใครเชื่อเนี่ยอาจารย์อยากจ่ายภาษีไหม
ฮ่า
เพราะฉะนั้นคนรวยคนจนเหมือนกันเพราะเขารู้ว่าถ้าคุณจ่ายภาษีไปร้อยบาทเนี่ยมันโดนโกงไปตอนนี้พูดกันถึงสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ฮ่า
ห้าสิบบาทใครอยากจ่ายภาษี
ฮ่า
ตอนนี้มาดูในสังคมที่เป็นรัฐสวัสดิการ
ครับ
นักการเมืองกล้าพูด ประชาชนกล้าพูดบอกว่า happy to pay tax
อ๋อ
มีความสุขที่จ่ายภาษี
ฮ่า
เพราะเขามีความมั่นใจหรือเขาทำให้คนทั้งสังคมเนี่ยมีความมั่นใจว่าเงินภาษีที่ผมจ่ายไปร้อยบาทเนี่ยได้ถูกนำมาใช้พัฒนาประเทศครบร้อยบาท
ฮ่า
หรือว่าเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบห้าบาท
ฮ่า
เราก็มีความสุขแล้ว
ครับถ้าอย่างนั้น
ใช่ไหม ครับ
รัฐสวัสดิการจะเกิดขึ้นและมั่นคงได้ต้องขจัดการทุจริตคอร์รัปชันด้วย
เอาแน่นอนฮะ
ฮ่า
อันนี้เป็นเงื่อนไขหนึ่งเลยนะฮะ
ฮ่าฮ่า
เนี่ยมีคนถามผมว่าเราพูดอย่างนี้เนี่ยในต่างประเทศแล้วมันจะทำรัฐสวัสดิการในเมืองไทยได้อย่างไร
ฮ่าฮ่า
ผมผมบอกว่าทำได้
ครับ
ก็จะมีคนเถียงว่า โอ้อาจารย์มาพูดถึงประเทศอย่างสวีเดนมีประชากรเก้าล้าน
อ่า
นะฮะนอร์เวย์มีแค่เจ็ดล้าน
ครับ
น้อยมันก็ทำได้เราหกสิบล้าน
ฮ่า
ผมก็คิดว่าเราต้องคิดกลับ นะฮะถ้าเก้าล้านทำได้ขนาดนี้
ห้า
คุณหกสิบล้านน่ะคุณก็ควรทำได้ขนาดนี้สิ
ห้า ห้า
อ่ะทำไมอ่ะคุณ <laughs> คนคุณเยอะกว่าเขาอ่ะเขาเก้าล้านทำได้แค่นี้อ่ะหกสิบล้านคุณทำได้แค่นี้เหรอ
ห้า
มันไม่ใช่
ห้า
ใช่ไหมฮะนั่นหนึ่งนะฮะอันที่สอง ไอ้ระบบราชการที่เราพูดเนี่ยเปรียบเหมือนบ้านหนึ่งหลัง
ครับ
นะฮะ เรามีความพร้อมแค่ไหนล่ะ เราไม่จำเป็นต้องสร้างบ้านนะตังค์มันไม่พอตอนนี้นะฮะ
เออทำ ต้องค่อยๆทำ
ทำค่อยๆทำ
ห้าห้าห้า
อาจารย์เริ่มจากการมีตังค์แค่นี้แล้วก็ปรับพื้นก่อน
ครับ
ปรับพื้นแล้วเราปูพื้นปูพื้นจะทำเสาใช่ไหมฮะพอมีตังค์ก็ทำหลังคาไอ้ฝาบ้านยังไม่มีตังค์รอไว้ก่อน
ห้าห้า ห้า ห้า
เพราะฉะนั้นโครงการในราชการเนี่ยมันมีเป็นสิบสิบโครงการ
ครับ
ซึ่งมันเกี่ยวพันกับคนตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย มันอาจจะใช้เวลาหลายปีกว่าจะทำมันสำเร็จ
ครับ
แต่เราค่อยเป็นค่อยไป
ในต่างประเทศเขาก็ใช้เวลาใช่ไหมอาจารย์
เขาก็ทำอย่างนี้ฮะ
ห้า
แล้วมีการปรับปรุงตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งในประเทศไทยจำเป็นที่จะต้องสอน คือคือการเสนอราชการในบางประเด็นออกมาก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ว่าเราจะเริ่มทำงี้นะ
ครับ
ใช่ไหมถ้าคนเห็นประโยชน์
ครับ
มันก็ง่ายที่จะชักจูงโน้มน้าวว่าเอ้ยตอนนี้เรามีพื้นบ้านดีไหม
ห้าฮ่าฮ่า
เด็กวิ่งเล่นได้ละเราทำเสาไหมแล้วก็ทำหลังคาไหมพอดูแล้วเฮ้ยมันมีความสุขอะ
ฮ่า ฮ่า
ใช่ไหมฮะเราก็เคยหาเงินมาทำฝามาละมันไอ้สิ่งนี้มันก็ขยับเป็นขั้นเป็นตอนขึ้นไป
คือประเด็นขณะนี้เนี่ยยังเริ่มจากความไม่เข้าใจไม่รู้ว่าคืออะไรและจะดีจริงไหม
ครับ คือคนกลัว
ฮ่าฮ่า
กลัวรัฐสวัสดิการนะฮะ
ครับ
ผมจึงบอกว่ามันต้องเปลี่ยนชื่อ พอพูดถึงรัฐสวัสดิการคนจะกลัวหนึ่งเนี่ยจ่ายภาษีมาก
<laughs> ครับ
นะฮะซึ่งมันก็มีส่วนจริงอยู่
ครับ
แต่ว่าการจะทำรัฐสวัสดิการให้ได้จริงๆในสังคมไทยเนี่ยมันในช่วงต้นไม่จำเป็นต้องขึ้นภาษีเลย
ห้า
ไม่จำเป็นฮะ
ห้า
ทำได้
ไม่ขึ้นภาษี
ไม่ขึ้นภาษีฮะทำได้
ห้า ใช้ภาษีเท่าที่เก็บมาแล้ว
เท่าที่เก็บมาเนี่ยทำได้
เพียงแต่เปลี่ยนโครงการให้ไปสู่รัฐสวัสดิการ
อาจารย์ ครับ อาจารย์เชื่อไหมว่าทำได้
ห้าห้า
ทำไมถึงทำได้
ครับ
เก็บภาษีแค่นี้ทำได้
ห้า
อันดับแรกเลย อาจารย์ ที่จะต้องทำควบคู่กันไปเนี่ยคือการขจัดการคอร์รัปชัน
ครับ
อาจารย์นึกอย่างนี้นะฮะถ้าเราเปรียบเทียบถ้าการคอร์รัปชันนี่เป็นสิบ นะฮะ
ครับ
การตรวจสอบการจัดคอร์รัปชันถ้าเป็นห้า
ห้า
คอร์รัปชันก็เหลือห้า
ห้า
ถ้าการตรวจสอบการต่อสู้ขจัดการคอร์รัปชันเป็นแปดคอร์รัปชันอาจารย์ก็เหลือแค่สอง
ครับ
ไปของนี้ปัจจุบันเนี่ย การตรวจสอบการขจัดคอร์รัปชันเรามีค่าประมาณสักสองหรือสาม ใช่ไหมฮะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามานึกถึงถ้าปัจจุบันเนี่ยงบประมาณแผ่นดินมีสามล้านล้านบาท
ครับ
นะครับ คอร์รัปชันตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ห้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับเงินหายไปเลยหนึ่งล้านล้านบาท
โอ้โหห้า
ไอ้หนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยถ้าอาจารย์กำจัดคอร์รัปชันได้อาจารย์ก็ได้เงินหนึ่งล้านล้านบาทมาฟรีๆโดยไม่ต้องขึ้นภาษี
ครับ ห้า
ไอ้หนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยอาจารย์มาทำโรง โรงเรียนโรงพยาบาลได้กี่หลัง
ครับ
เป็นพันนะ
ครับ
ไปทำโรงเรียนได้กี่หมื่นหลัง
ห้า
นะฮะไอ้เรื่องแท็บเล็ตซื้อให้เด็กเนี่ยไม่ต้องเอาคุณภาพห่วยประเภทสามเดือนสามเดือนเจ๊งนี่นะฮะ
<laughs> ครับผม
อาจารย์ทำให้ดีกว่านี้ก็ได้
ครับผม
อาจารย์เอามาทำเป็นอาหารกลางวันให้เด็กเนี่ยได้กี่ล้าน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 ครั้งอ่ะ
<laughs> ครับ
ใช่ไหมฮะ
ต้องลงรายละเอียดกันให้เห็นได้ชัดว่าทำได้จริงในเมืองไทยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อเป็นรูปธรรมจากอาจารย์บุญส่งชเลธรว่าจะทำได้อย่างไร รัฐสวัสดิการหรือว่าสวัสดิการประชาชนไทยอย่างเป็นจริงครับ ท่านผู้ชมครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิต กำลังลงลึกกันเพื่อให้เกิดความชัดเจนสิ่งที่น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมไทย จากประชานิยมสู่ สวัสดิการของประชาชนนะครับ อาจารย์บุญส่งครับเพื่อจะให้เกิดความชัดเจนว่าเราจะทำได้หรือบางคนอาจจะห่วงว่าทำไม่ได้ ยกจากต่างประเทศอีกสักทีดีไหมครับว่ารูปธรรมเช่นอะไรบ้างแล้วอาจจะมาเทียบกับเมืองไทยว่าเราจะไปสู่สิ่งนั้นได้ยังไง
ก็เล่าเล่าได้นะฮะอย่างเช่น
ฮ่าฮ่า
เอาเรื่องการศึกษา
ครับ
นะครับ ในต่างประเทศในในประเทศรัฐสวัสดิการเนี่ยที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขา การศึกษาฟรี
ครับ
นะครับฟรีตั้งแต่ป หนึ่งจนจบด็อกเตอร์
ฮ่าฮ่า
จบปริญญาเอกนี่เรียนฟรีนะฮะ
ครับ
ถ้าเด็กอยากเรียนนี่คุณเรียนฟรีหมดไม่ต้องเสียเลยสักบาทเดียวนะครับ
ฮ่า
โรงเรียนเอกชนทั้งหลายนี่ก็ฟรี สำหรับประชาชน
ครับ
เพราะรัฐเขาจะเป็นอย่างนี้ฮะรัฐเขาจะประเมินไว้เลยว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยถ้าระดับประถมเนี่ย จะเสียงบประมาณของประเทศเท่าไหร่ของรัฐเท่าไหร่เช่นสมมติว่าเด็กนะเด็กเล็กนะฮะเด็กประถมหนึ่งถึงประถมห้าหรือประถมหกนี่นะครับ
ฮ่า ฮ่าฮ่า ครับ
ถ้าบอกงบประมาณหัวละประมาณ ห้าหมื่น บาท ไอ้เงิน ห้าหมื่น บาทของรัฐเนี่ยจะติดหัวเด็กไป
ฮ่า
ไม่ว่าเด็กจะไปอยู่โรงเรียนที่ไหนก็ตาม
ย้ายไปเมืองอื่น
ไอ้ห้าหมื่นบาทนี้ตามไปตลอด
ฮ่า
แม้กระทั่งไปเรียนโรงเรียนเอกชน
ครับ
นะห้าหมื่นบาทนี้ก็ตามด้วย
ฮ่า
เพราะนั้นโรงเรียนเอกชนก็จะได้เงินจากหัวของเด็กเก็บที่รัฐไม่ได้เก็บที่พ่อแม่ของเด็ก
ครับ ครับ
เนี่ยนะเพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนเอกชนมีลูกศิษย์อยู่ร้อยคนก็ร้อยคูณด้วยห้าหมื่น
ฮ่า
พันคนก็พันด้วยห้าหมื่น
ฮ่า
แล้วก็มาเบิกกับรัฐไป
ฮ่า
เพราะฉะนั้นโรงเรียนเอกชนโรงเรียนราษฎร์ของในต่างในในรัฐสวัสดิการเนี่ยมันจะเรียนฟรีหมด นะครับ
ฮ่า
แล้วเรียนฟรีนี่นะฮะเรื่องเด็กนี่นะครับอาหารกลางวันนี่ฟรีด้วย
ฮ่า
นะครับอาหารกลางวันหนังสือปากกาดินสอไม้บรรทัด ฟรีหมด
ไม่ต้องไปซื้อเลยเนาะ
นะครับ ไม่ไม่ต้องซื้อฮะไม่ต้องซื้อฮะ นะฮะไม่
อ๋อ
ทุกอย่างฟรีหมดนะครับคอมพิวเตอร์เด็กก็ฟรีนะฮะมีคอมพิวเตอร์ให้เด็กใช้
ฮ่าฮ่า
พร้อมนะครับอย่าว่าแต่แท็บเล็ตเลยนะฮะแต่คอมพิวเตอร์นี่มีมีพร้อมฟรีหมดนะครับ
ฮ่า โอ้
อาหารกลางวันนี่ฟรีแล้วมันฟรีถึงขนาดนี้นะฮะ อาหารไม่อร่อยนี่เด็ก strike ไม่กินด้วย
ครับ
อย่าไปคิดว่าให้กินฟรีแล้วเอาอะไรให้กินก็ได้นะครับ
<laughs>
เด็กนี่ก็ยังเป็นเด็กนะฮะ
ฮ่า
ก็จะกินกันเพราะฉะนั้นบางบางโรงเรียนเขามีการประชุมกันให้เด็กได้มาออกความคิดเห็นว่า จะกินอะไรให้ช่วยคิดเมนูด้วย
ฮ่า
นะฮะแต่ว่าให้เด็กคิดฝ่ายเดียวไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะถ้าคิดฝ่ายเดียวมันจะออกมาเป็นไส้กรอก แฮมเบอร์เกอร์มันตลอดสปาเกตตี้มันจะไปหมดอันนี้คือความเป็นเด็ก
<laughs> คุณค่าทางอาหาร <laughs> ครับครับ
นะฮะเราต้องเข้าใจนะมันต้องประสานกันให้ดีนะครับ แล้วก็ ระดับมหาวิทยาลัยไปเนี่ยนะฮะตรีโทเอกนี่นะครับ
ครับ
เรียนฟรีไม่เสียค่าหน่วยกิตเลย แต่ว่าค่ากินอยู่ค่าใช้จ่ายเนี่ยนักศึกษามีสิทธิ์จะกู้เงินจากรัฐมาเรียนได้
ห้า ห้า
ไม่ต้องมีคนรับรองนะฮะอย่างลูกสาวผมเรียนหนังสือเนี่ยเขาไปจัดการเองผมไม่รู้เรื่องเลยนะฮะพอเข้ามหาวิทยาลัยเสร็จปั๊บมหาวิทยาลัยจะเอากระดาษมาให้เลย
อ๋อ ห้า
ให้เซ็นให้กรอกเพื่อจะกู้เงินจากรัฐ นะฮะแล้วเขาก็มีสิทธิ์ทำงานพิเศษเสาร์อาทิตย์นิดหน่อยเพื่อมาเสริมกับเงิน
อ๋อ
ซึ่งก็อยู่ได้สบาย
แล้วพอจบไปแล้วเขาเบี้ยวกันไหมไม่จ่ายบ้างไหม <laughs> มีไหม
ๆมีเหมือนกันนะครับแต่แต่แต่จะเบี้ยวกับคนนี้นี่ฮะอันนี้นิดหนึ่ง
ฮะ
ที่สนุกนะฮะก็คือว่าเงินกู้เรียนระดับมหาวิทยาลัยนี่นะฮะ
ฮะ
ไม่เฉพาะแต่อาจารย์เรียนในในประเทศนะ
ครับ
เด็กที่นั่นเนี่ยย้ายมาเรียนเมืองไทย ย้ายไปเรียนอเมริกาเลยนะ ได้เงินพวกนั้นตามมาด้วยนะ
โอ
เพราะนั้นตอนนี้ที่ผมทราบมีเด็กในสวีเดนเนี่ย
้ ฮะ
มาเรียนในประเทศไทยจำนวนหนึ่งเลยนะ
เหรอฮะ
นะครับผมรู้จักอยู่นะก็คือว่าเขาเขามานี่นะปรากฏว่ากลายเป็นเด็กรวยเลยนะ
อ่า
เพราะมันมีเงินสนับสนุนมาจากคือเงินที่รัฐจะช่วยจะมีสองส่วน
ครับ
หนึ่งเงินสนับสนุนการศึกษาซึ่งให้ฟรี
ครับ
สองเป็นเงินกู้สองก้อนนี้มันเยอะนะฮะเพราะเขามาเรียนที่รังสิตหรือมาเรียนที่ไหนนี่นะครับได้เลย
ฮะ มาตรฐานชีวิตเขาสูงกว่า
สูงกว่าฮะ
ฮะฮะ
อันนี้หนึ่งแล้วที่ถามว่ามีการเบี้ยวกันไหม
<laughs>
ที่ผ่านมานี่นะคือถ้าเรียนแล้วไม่กลับ
อ๋อ
นะที่อเมริกานี่เยอะมาก
ฮะ
เรียนแล้วได้แฟน
ฮะ
สาวน้อยมาเรียนที่เมืองไทยเจอหนุ่มไทยนะฮะแล้วก็ไม่กลับเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเบี้ยวกันทั้งนั้นแหละครับผมแต่มีอันนึงคือว่าถ้ากลับไปก็จะใช้ในดอกเบี้ยที่ต่ำมากใช้นิดเดียวฮะแล้วก็ใช้กันไปชั่วชีวิต
<laughs> ฮะ อ๋อ ฮะ ครับ
และทันทีที่ทุนเกษียณอายุเนี่ย จะถูกยกเลิกโดยโดยอัตโนมัติ
เอาแล้วรัฐไม่เจ๊งเหรอ
ไม่เจ๊งนะฮะ
อ๋อ
รัฐก็ออกมาพูดเลยนะฮะ <laughs> เมื่อหลายเดือนก่อนที่ผมอยู่เนี่ยฮะเขาออกมาพูดเลยเขาเขาไม่ตามหรอกไอ้พวกที่ไม่จ่ายเงินคืนนะ
ฮะ เหรอ
ฮะเขาประกาศเลยฮะเขาบอกเขาไม่เสียเวลาตามหรอกที่ออกไปต่างประเทศแล้วไปเรียนจบแล้วไม่จ่ายเงินคืนหรือเรียนไม่จบก็ตามนี่นะแต่กู้เงินไปตั้งเยอะแยะเนี่ยนะเขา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 ไม่ตามนะ
ฮะฮะฮะ นั่นหมายความว่าการใส่ลงไปการกลับขึ้นมาเขาโดยหลักแล้วเนี่ยเขาอยู่ได้
ครับ อยู่ได้ครับ
เขาพัฒนาได้เขาไม่ล้มละลายจากนโยบายแบบนี้
ก็ งบประมาณแผ่นดินเนี่ยก็จะกันเงินไว้ส่วนหนึ่งนะฮะเก็บเป็นเงินกองกลาง
ฮะ อ๋อ
ไม่ใช่ไปทำงบประมาณมาแล้วเงินภาษีมีแค่นี้ต้องไปกู้มาเท่านี้ตลอดเวลาไม่นะฮะงบประมาณเขาเนี่ยก็สามารถจะรักษาวินัยทางการคลังได้เก็บไว้ส่วนหนึ่งเก็บไว้
ฮะฮะ ฮะ ฮะ
เหมือนเราที่เก็บเงินเดือนละห้าร้อยบาทสมมุตินะฮะเมื่อยามขัดสนเมื่อยามลำบากแล้วก็เอาเงินมาใช้ได้
ของ รัฐไทยเก็บกองกลางนี่ไว้งบลับนะ <laughs> อาจารย์บุญส่ง
ครับผม
เอาอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังอย่างย่อๆถึงเรื่องการศึกษา
ครับ
รัฐสวัสดิการในยุโรปและพอมาดูในเมืองไทยล่ะการศึกษาไทยที่อาจารย์ก็เห็นแล้วล่ะ
อืม
มันจะปรับยังไงไปสู่สิ่งนั้นได้
คือมันต้องปรับ คือคือตอนนี้เนี่ยของเราก็ดีแล้วนะฮะ
ฮะฮะ
ผมผมว่าเราเราเริ่มมาแนวทางถูกแล้ว เรื่องเกี่ยวกับ เรียนฟรีให้เด็กสิบปีสิบสองปี
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะต้องปรับอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ
ฮะฮะ
รัฐต้องมีเงินสนับสนุนเรื่องการศึกษามากกว่านี้เพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถจะเรียนได้เต็มที่
ฮะ ครับ
นะครับแล้วจริงๆเอาไอ้แนวความคิดที่ว่ารัฐจะต้องสนับสนุนเด็ก นะครับอย่างเช่นหัวละเท่าไหร่ถ้าเด็กที่เรียนมหาวิทยาลัยหัวละห้าเอา หกหมื่น บาทอย่างนี้ใช่ไหมฮะไอ้เงินนี้มันควรจะตามไปไม่ว่าเด็กจะไปเรียนที่ไหนก็ตาม
ฮะฮะ ครับ
เด็กควรจะมีโอกาสเลือกแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ รัฐจะต้องปรับคุณภาพทางการศึกษา
ฮะ
ของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือในชนบทนะฮะในอำเภอเมืองหรืออำเภอรอบนอกนี่นะฮะต้องต้องมันมีคุณภาพที่เท่าเทียมกันขึ้นมาให้ได้เพื่อเพื่อจะได้กระจายนะฮะความเจริญและความรู้ครับให้เด็กได้ทั่วถึงทั่วประเทศไม่ให้เด็กนี่มาแย่งกันเรียนเฉพาะในโรงเรียนสาธิตหรือว่าเตรียมอุดมหรือโรงเรียนดังๆเท่านั้น
ครับ ฮะฮะ ครับ
นะไอ้ในในส่วนหนึ่งนะครับที่ทำได้
แล้วก็ฝากกันมีแป๊ะเจี๊ยะเมืองไทยเป็นอย่างนี้มา <laughs> ยังมีอยู่
ต้องต้องถามอาจารย์แล้วนะ <laughs> นะครับ
<laughs> ถ้าเป็นด้านที่ดูจะทำมาระดับหนึ่งจากสามสิบบาทรักษาทุกโรคมาเป็นเรื่องของ บัตรทองที่ว่ากันเนี่ยนะครับ ของไทยเราอย่างเรื่องสาธารณสุขเรื่องสุขภาพเนี่ย ต่างจากยังต่างจากยุโรปเขาอยู่ไหม
เราต่างเรื่องคุณภาพการรักษาพยาบาล
โอ้ ห้าห้า
คือคือการพูดว่าฟรี
ครับ
เหมือนกันใช่
ห้า
แต่แค่นั้นไม่พอนะฮะ
ห้า
ฟรีของเขาเนี่ยเป็นฟรีที่มันมีคุณภาพ
ไม่ใช่พาราเซตามอล
อ่าไม่ใช่ว่าปวดฟันหมอตรวจแล้วเป็นโพรงนิดหนึ่ง
ครับ
แต่มันสามสิบบาทอะเพราะนั้นถอนดีกว่า เพื่อจะได้ไม่มาหาหมออีกครั้งที่สอง
<laughs>
สาม สี่
ห้า
ไอ้อย่างนี้มันไม่มีนะฮะอย่างนั้นเนี่ย
ห้าห้า
ใช่ไหมฮะหรืออย่างกรณีเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ย เขาก็มีการเก็บค่าธรรมเนียมเหมือนใกล้ๆสามสิบบาทนะฮะธรรมเนียมอาจจะร้อยสี่สิบบาทอย่างเงี้ยนะฮะ
ห้าห้า อ๋อ
อาจารย์ป่วยอาจารย์ไปหาหมอนะครับ ไปหาหมอหมอบอกปวดหัวเราบอกปวดหัวไปหาหมอนะฮะหมอบอกไม่เป็นไรนี่มันอดนอนเท่านั้นเองก็ไล่เรากลับบ้านเราจ่ายร้อยสี่สิบบาท
ครับ ห้า ห้าห้า
พอครั้งที่สอง ปวดหัวอีกไปหาหมอก็จ่ายร้อยสี่สิบบาทเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
อืม
จ่ายแต่คราวนี้หมอบอกไม่ใช่แล้วนี่เส้นโลหิตในสมองกำลังจะแตกตายละ
อ๋อ
หมอก็ต้องส่งเราจากที่นั่นไปผ่าตัดซึ่งในเมืองไทยเนี่ยมันผ่าตัดกันเป็นแสนใช่ไหมฮะไปขยายเส้นโลหิตในสมองหรือจะไปทำโลหิตซึมใต้สมองอะไรก็ตามนี่นะฮะไอ้กรณีอาจารย์ไม่เสียตังค์เลยนะ
ครับ ห้าห้าห้า ห้า ครับ
เพราะมันเป็นการต่อเนื่องจากร้อยสี่สิบบาทที่อาจารย์ไปหาหมอ
ห้า
นึกออกไหมฮะเพราะเราไม่ต้องเสียแล้วไอ้นี่คือนี่คือการรักษาพยาบาลฟรี
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็น ปวดฟันนิดนึงเป็นรูหน่อยก็ถอนเลยจะได้หมดเรื่อง เพราะมันมีแค่นี้ไอ้ไอ้ไอ้ฟรีเหมือนกัน
ห้า ห้า
แต่ว่าฟรีของเขาเนี่ยมันมีการต่อเนื่องไปถึงการรักษาพยาบาลซึ่ง ซึ่งมีคุณภาพคุณภาพจริงๆฮะ
คุณภาพจริงๆฮ่าฮะ
การไปซื้อยาเนี่ยนะฮะพออาจารย์เป็นโรคบางโรคที่ต้องกินยาตลอดชั่วชีวิตอย่างเบาหวานหรือบางอย่างเนี่ยเขาก็มีขั้นบันไดให้เลยนะถ้าอาจารย์ซื้อยามาถึงครบเก้าร้อยบาทแล้วเนี่ยหลังจากเก้าร้อยบาทไปแล้วค่ายาอาจารย์จะลดเหลือ
ครับ ฮะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่ใช่แพงขึ้น
ลดเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจารย์จ่ายแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าจ่ายไปจากเก้าร้อยบาทไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย
ห้า
จะลดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้า
พอถึง สองพัน
ห้า
สองพัน ลดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งที่อาจจะ ทุนอาจจะแพงกว่านั้น
ฮะ เท่าเท่าเท่าเดิมอาจารย์จ่ายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ห้าห้าห้า
จากเนี่ยมันเป็นขั้นบันไดไอ้นี้ทำได้
ครับ ห้า
ถูกไหมฮะคือคือไอ้เรื่องนี้มันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่ที่เราจะต้องมาพิจารณาเพราะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยผมเคยเจอคนที่บอกโอ้ยของเราก็เป็นรัฐสวัสดิการแล้วเราเรียนฟรีไอ้เรียนฟรีแล้วพอถึงมหาวิทยาลัยเราไปกู้เงินได้ไหมล่ะ
ห้า ห้า
มีมีเด็กไทยกี่คนที่กู้เงินเรียนหนังสือได้
ครับ
มันไม่ง่ายนะฮะหาคนผมทราบต้องเอาคนเซ็นรับรองสองคน
ก็เข้าสู่ระบบของความไม่เท่าเทียมกันอีก
จบจบฮะมันมันจะเอาใครเซ็นไอ้นั่นลูกสาวผมนี่ไปมหาวิทยาลัย
ห้า ห้า
ไปเข้าเรียนปั๊บเขาส่งกระดาษให้
ครับ
มันก็เซ็นชื่อกรอกสองสามทีผมยังไม่รู้มันกู้ขนาดไหนยังไงมันก็ทำมันคนเดียว
ห้าห้า
ไม่ต้องมีคนรับรอง
ครับผม
สามารถทำได้แล้วย้ายมาเรียนที่เมืองไทยเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
เงินก้อนนั้นก็ตามมาด้วย
ครับเรื่องราวที่ผมได้พูดคุยกับอาจารย์บุญส่งเนี่ยทั้งครั้งที่แล้วเรื่องของ ประชานิยมมาครั้งนี้รัฐสวัสดิการเนี่ย จริงๆเรายังคุยกันแบบย่อมากๆนะฮะจริงๆความจำเป็นที่ต้องมีรายละเอียดที่ต้องลงลึก แต่ด้วยเงื่อนไขของเวลาเนี่ย ถ้าคิดว่า จำเป็น ถ้าประชาชนคิดอย่างนั้น แล้วก็ต้องศึกษาหาความรู้กันต่อเนี่ย อาจารย์บุญส่งมีข้อแนะนำเพื่อจะทำให้เรา มี ความตั้งใจจริง เพื่อจะไปค้นหากันยังไงได้บ้าง
คือคืออันดับแรกต้องเข้าใจนะฮะว่า สังคมไทยมาถึงจุดที่เราต้องดูแลซึ่งกันและกันละ
ครับ
นะฮะเราต้องดูแลคนทั้งประเทศเราจะมีความสุขอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ถ้าคนส่วนใหญ่ประเทศยังลำบากยากแค้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐสวัสดิการจะเป็นจุดหนึ่งที่จะช่วยดูแลคนตั้งแต่เกิดจนถึงตาย
ห้า
เราจะทำรัฐสวัสดิการได้อย่างไรเนี่ยผมผมเสนอในเชิงท้าทายนะฮะ
ครับ
นะฮะอันดับหนึ่งเนี่ยมันต้องมีพรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองนำการ เคลื่อนไหวเรื่องนี้
ห้า
มันปล่อยให้สเปซสปะไม่ได้อย่างในยุโรปเนี่ยเขาใช้พรรคโซเชียลเดโมแครตเป็นตัวนำ
ครับ
ของเราผมยังไม่เห็นเลยนะว่ามีพรรคการเมืองไหนชูนโยบายรัฐสวัสดิการชัดเจนและลุกขึ้นมานำมันมีแต่ชูเรื่องประชานิยม
ห้า ประชานิยมแหละ
บ้าๆบอเนี่ยนะฮะอันหนึ่งเนี่ยต้องมีคนมีพรรคนำหรือกลุ่มการเมืองนำนะ
ครับ
อันที่สองเนี่ยถ้าทำรัฐสวัสดิการได้เนี่ยต้องมีการปรับระบบการจัดเก็บภาษี
ห้า
นะฮะอาจจะพูดกันถึงเรื่องภาษีที่ดิน นะฮะพูดถึงภาษีมรดก
ครับ
นะครับพูดกันถึงเรื่องขึ้นภาษีในในบางตัวแต่ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นทุกตัวนะฮะ
ห้า ครับ
ภาษีมันอาจจะมีตัวหนึ่งในแพงเช่นของที่มันเป็นของฟุ่มเฟือยอาจจะแพงแต่ของที่มันเป็นของจำเป็นเช่นอาหารอาจจะลดเหลือครึ่งหนึ่งนะยารักษาโรคอาจจะลดเหลือครึ่งหนึ่งหรืออย่างที่ผมทราบว่าในอังกฤษเนี่ยภาษีในหนังสือไม่มี
ห้า ห้า
มันมันสามารถทำเป็นขั้นบันไดแต่เราเลือกได้
อ๋อ ไม่ใช่สูงทุกรายการ
ไม่ไม่ใช่สูงทุกอย่างไม่ทุกอย่างในภาษี
ห้า
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะฮะ
ครับ
ยารักษาโรคอาจจะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
ห้า
ลดลงสิแต่ถ้าไปซื้อน้ำหอมซื้อกระเป๋า ยี่ห้อแบรนด์เนมดังๆนะฮะพวกอย่างนั้นเนี่ยคุณก็ขึ้นภาษีไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้า
ใช่ไหมฮะเพราะคุณต้องมีเงินจ่ายอันนี้คือทำได้อันที่สองคือเราต้องปรับระบบการจัดเก็บภาษีให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ห้า ครับ
อันที่สามต้องจัดการเรื่องการปราบคอร์รัปชันเพราะการปราบคอร์รัปชันเนี่ยก็คืออุดรูรั่วของเงินที่รั่วไหลแล้วตอนนี้รู้ว่าเงินมาหายไปถึง
ห้า
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอุดรูรั่วได้เราได้เงิน สามสิบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นกลับคืนมาฟรีๆอ่ะ ถูกไหมโดยระบบเก่าตอนนี้เราได้เงินพวกนี้เราพวกนี้มาทำอะไรได้มากมายอย่างเงี้ยอันที่สี่นะฮะอันสุดท้ายที่ผมเสนอเนี่ยคือว่าจะต้อง
ครับ ครับ
ส่งเสริมสนับสนุน มูลชุมชน ให้ได้มีตัวแทนให้ได้แสดงออกให้ได้สามารถจะมีศักยภาพในการดูแลชุมชนเขาเพราะชุมชนจะเป็นตัวสำคัญที่จะบอกให้เรารู้ว่าเขาต้องการอะไร
ครับ ห้า
รัฐบาลกลางมันต้องไม่ลอยหนีออกจากชุมชนเขาต้องมีส่วนร่วมฮะ
การมีส่วนร่วม ครับ
สนับสนุนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน
ครับ
นะครับ
ก็ถือได้ว่าได้พูดคุยกับอาจารย์นี่น่าจะเป็นเรื่องนับหนึ่งนะฮะบางท่านอาจจะเป็นนับห้านับหกก็แล้วแต่แต่ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราต้องศึกษาหาความรู้แล้วก็ผลักดันอย่างเป็นจริง ขอบคุณมากครับอาจารย์บุญส่งครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องของประชานิยมที่สร้างความเจ็บปวดแล้วนะฮะเห็นกันชัดๆแล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งชาวนา เรื่องใหม่ที่ไม่ใหม่เลยในโลกใบนี้เรื่องของ สวัสดิการของประชาชน ต้องพิจารณากันให้ลึกซึ้งชัดเจนกันต่อเนื่องจริงจังครับ ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตจะต่อเนื่องนำเสนอให้กับท่านผู้ชมอย่างตั้งใจ สวัสดีครับ